ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับกับเกม Delta Force นะครับ วันนี้เราอยู่กับตัวโปร Delta Force Full นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาเล่นรีวิวล่าสุด แล้วก็เล่นแบบกันถ่ายหน้าจอแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยววันนี้ครับ เดี๋ยวจะมาเล่นโหมด Operation นะครับ แล้วผมก็จะไป map นี้นะครับนะ พอดีผมซื้อคีย์การ์ดมา สิบล้านนะครับนะ อุ้ย อันนี้ hard เลยเหรอ อุ้ย ไปดีไหมเนี่ยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวรอบหน้าละกัน ผมขอไปด่านนี้ก่อนละกันนะ พอดีผมซื้อคีย์การ์ดมานะครับ คีย์การ์ดของผมเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้รีวิวไปแล้วอ่ะ สามารถไปดูคลิปได้นะครับ ก็จะเล่นแบบเห็นโปรนะครับ แต่อันนี้เนี่ยผมจะเล่นแบบไม่เห็นโปรนะ เพราะผมซื้อคีย์การ์ดมาแพงมากนะครับ เออ ก็เดี๋ยวซื้อกระสุนซื้ออะไรก่อนนะครับ ผมเนี่ยจะใช้เป็นกระสุนม่วงนะครับ แล้วก็กระสุนทองติดไปนิดนึงนะ นับเงินมันเหลืออ๋อครับมีเศษติดไว้หน่อยละกัน แล้วก็กระสุนทองนะครับ เอาไปสองกองนะ นะครับเพราะแพงมากนะครับ แล้วก็ยาครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ เซตแบบจุใจ พร้อมบวก พร้อมหวดนะครับ หลักๆผมจะเอาของไปแค่นี้นะ ผมเน้นกระเป๋าใหญ่นะครับ ไปเน้นเอาของกลับมาเลยครับผม อ่ะ ก็เอาปืนอักไปเหมือนเดิมครับ เพราะน่าจะตึงสุดละ มา จะเละหรือจะอะไร
We're landing. Let's review the objectives.
นะครับ มาเล่นรีวิวล่าสุดนะครับนะ
Mission for reward.
โหมด Operation
Find high-value items and extract. Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoop.
อืม
Get ready. It's go time.
มาครับผมอาจัดไปจัดไปนะครับ อันนี้การถ่ายหน้าจอแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่ผมเล่นคือ Delta Full นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเล่นแบบเห็นโปรไปแล้ว แต่วันนี้เนี่ยมาแบบไม่เห็นโปรมั่ง
Target located. Cancel that. Enemy there.
เศร้า
Stay clear of the blast. Target located. Reloading.
สวยดิ
Move there. Magnetic bomb ready. Enemy detected.
มาครับ เป็นบวกเดียวนะ มีมองไอเทมด้วยนะทุกคนเฮ้ยมีคนตายหนึ่งตัว เฮ้ยแล้วมันขึ้นทางไหนไปแล้วเนี่ย
Target located. Enemy there.
แสนหนึ่งนะฮะ
Enemy detected.
มักมีมักมี
Enemy there.
เรียบร้อยแตกหมด นับเราเห็นทุกอย่างไม่ต้องรีบเข้าไปนะ โอ้ได้ของฟรีสวย เก็บไปหนึ่งปาร์ตี้นะครับทุกคน ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะครับ คือไล่เก็บเร็วมันดีอย่างนี้แหละทุกคน นะครับล็อกเป้าก็ผมจัดเต็มระบบนะครับทุกคน นับไปดูรีวิวที่ตอนเห็นโปรได้นะ เออผมรีวิวอยู่
Enemy there.
Enemy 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 enemy
Grenade launched.
โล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  สวยดิ น็อกหนึ่ง ทุกคนตอนนี้ ลุยแหลก สวยดิ ทันไหมเนี่ย
Tell very much. Strike out.
บอกเลยว่ากูใส่สุด
Go, grenade.
Nice! Ooh, so good bro!
Target located.
Stay clear of the blast.
อุ้ย เชี่ยโดนอะไรวะเนี่ย สัตว์เอ้ย แฟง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 โอเค
Chill, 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 chill.
Very low very low very low วู้ แม่งเชี่ยดูแม่งเอาปืนกันมาดิ เดือดเดือดทั้งนั้นครับ สวย เห็นไหมล่ะดูเขาของกันมาดิ นับ บอทยิงตอนนี้เห็นบอทครบหมดแล้วนะ แม่งเอากระสุนทองมากันเลยว่ะ นับผมมาฟาร์มชิวๆนะแล้วก็ไล่ฆ่าคนนะฮะ
Enemy detected.
ฟาร์มชิวๆฮะ นับมาเปิดคีย์การ์ดหน่อยนะ
It's too late now. I remember you and me, and how careless we
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay,
นี่ของอะไรเร็ววะ
alright, staying awake till the sunrise. We were in love.
ฮิวฮิวฮิว Yeah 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 enemy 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 no no วู้ nice เชี่ยเดือดจัด คนละศพคนละศพ
Target located.
Enemy enemy wait wait เชี่ยม จังเดือดทุกคนของอย่างแน่น โอ้โหไอ้เหี้ยของมัน นั่นไปว่ะทุกคน เรามีคีย์การ์ดตรงนี้นะฮะอ่า โอ้โหไม่มีแต่ของกากๆวะ อืม Let's go let's go let's go kill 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 ไอพวกนู้นจะหนีออก Let's go let's go let's go
Strike out.
เหี้ย
Enemy there.
Help me help me help me Two enemy two enemy down down one down one
Target located. Stay clear of the blast. Enemy detected.
ยิงทะลุสโมกเลยอ่ะ โอ้โหแม่งมีแต่ของดีเว้ย โอ้ อุ้ยของเยอะเกินว่ะทุกคน โอ้ ฟูฟู I'm full <laughs> you full ไอ้เหี้ย โคตรมัน นับกับ ไม่ไหวว่ะนับได้ของมาก็คุ้มแล้วเนี่ย อ๋อมันเล่น step นี้นี่หว่ามันเอาอีกชุดหนึ่งมาเป็นยาโดยเฉพาะเลยนะฮะ ของผมอาจจะไปไม่หมดนะ แต่แม่งมันจริง นะครับก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับนะ ก็ตึงๆเลยนะครับสำหรับโปร Delta Force เรานะครับตัวที่ผมเล่นคือ Delta Force Full นะครับบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะลงโหมด Easy Normal หรือว่า Hard คุณสู้ได้แบบสบายๆนะครับ ผมไม่รู้จะเอาอะไรไปแล้ว นะ ไม่ได้จะมารีวิวอะไรครับ มาเล่นรีวิวล่าสุดให้ดูเฉยๆนะ นะครับหากชอบวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะก็ Delta Full นะครับการถ่ายหน้าจอแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
Ten seconds left. Be ready to go.
นะครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับ วู้ฮู้ รอกันสองคน
The egg's the basket. Welcome back.
We could have done better there.
ชิวชิวครับ นะครับผมก็หลักๆเนี่ยก็มายิงแล้วก็มาเปิดคีย์กงคีย์การ์ดนี้หน่อยฟาร์มไปสามร้านเอ้ยสองร้านนะครับนะก็ฝากด้วยกันนะครับสำหรับเอ่อ Delta Full นะครับนะก็มาเล่นรีวิวล่าสุดนะเล่นแบบกันถ่ายจอด้วยนะครับก็เจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับตัวโปรไม่โดนดักแบนนะครับคือฟาร์มอิ่มจัด นะฟาร์มโคตรอิ่มอะครับน้องๆโอ้โห โหดเกินไปแล้วครับบ๊ายบาย